คันนี้ก็เป็น Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะครับ เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สีขาวมุก ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ตกค้างงวดอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท ล้อเดิมก็สวยดีครับ มันเข้ากันกับตัวรถนะฮะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ก็ตกแต่งมาจากโรงงานแบบสวยเลยอะนะ สปอร์ต นี่ ล้อก็สวยดีฮะ ไม่มีริ้วรอยอะไร ไฟหน้าคือสวยสวยจัดๆนะครับ ผมบอกอย่างนี้เลยนะ ไฟหน้าแบบเนี้ย Full แอล อี ดี เนี่ยนะครับ อันนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่ติดนะ แต่มันคือไฟสูงนะครับ นี่ เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด รวมไปถึงไฟ Daytime Running Light หรือไฟ Daylight นั่นเอง เป็นไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะฮะ อย่างสวย โอ้โห สว่างสุดๆนะครับ แล้วก็นี่ สวยไหม กระจังหน้าเนี่ย โอ้โห สวยมากนะครับ เป็นโครเมียมรมดำอีกทีนึงนะครับ แบบสปอร์ตนะครับ อย่างสวย ถ้าดูในคลิปไม่ชัดนะครับ ผมแนะนำให้มาดูรถจริงที่ร้านนะ มาดูมาทดลองขับได้ครับ รับรอง confirm สวยจัดๆ ถูกใจแน่นอน Honda เนี่ย ไฟหน้าแบบเนี้ย ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะ นะ เป็น Full แอล อี ดี เนี่ยนะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Civic ก็ดีนะครับ ตัว Accord ก็ดีนะ รุ่นใหม่ๆ จะเป็นไฟแบบนี้หมดเลยนะ แบบ แอล อี ดี แบบสวยจัดๆนะฮะ เนี่ยสวยมากนะครับ ผมชอบชอบ แต่ก่อนไม่อยากบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากๆนะกับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ แต่ตอนราคาป้ายแดงนี่ โอ้โห <laughs> ราคาสูงมาก แต่วันนี้ราคาเหลือเพียง ห้าแสนกว่าบาทนะพี่เอ้ย ผมมองว่าคุ้มนะ แล้วฟังก์ชัน Option เนี่ยจัดเต็มสุดๆ ตัวล้อสวยดี สวยทุกล้อ กระจกมองข้างเนี่ยนะครับ สีดำเงานะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับกล้องนะครับ Honda Lane Watch นะครับ ก็ไว้มองมุมอับนะครับ ติดฟิล์มดำกันสาดนะฮะ สวยๆ แล้วคันนี้รุ่นท็อป ทำไมผมหอบ ถ่ายแป๊บเดียวทำไมผมหอบ <laughs> สงสัยน้ำหนักขึ้นนี่มาพร้อมกับอะไร ท็อปสุด หลังคา หลังคาอะไร Panoramic Sunroof นะครับ Panoramic Sunroof นะครับ ผมจะไปบอก Panasonic แล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามทำไมผมหอบ เหนื่อย Smart Keyless System นะครับ ปลดล็อกรถอัตโนมัติ สีดำไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ กระจกออโต้คู่หน้า อันนี้เป็น soft touch จับโฟกัสแป๊บหนึ่ง แสงมันน้อยแล้วผมต้องจับโฟกัสนี่ หนังอย่างดีนุ่มๆ ออโต้นะฮะ คู่หน้า เบาะหนังสวยๆ พี่ดู พร้อมแอร์แบ็กนะครับ นี่ คือข้อมูลตกหล่นยังไงขออภัยนะ คือฟังก์ชัน option คือมันล้นน่ะนะครับ จัดเต็มจริงๆนะเยอะมากนะครับ ผมไปดูรีวิวมาโอ้โหจำไม่หมดพี่เอ้ย <laughs> จำไม่หมดขอโทษทีนะมันเยอะ มือเดียวสวยจัดจัดประวัติดีไม่เคยชนน็อตไม่ขยับ ประวัติ service ศูนย์ตลอด ช่องแอร์ โอ้โห อย่างกว้างพี่เอ้ย เย็นสบายนะครับ คอนโซลสวยดีนะ นี่ พี่ดู ลงตัวสุดๆ แล้วก็มีเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อพวก ยู เอส บี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สมาร์ทโฟนนะครับ power outlet มีให้หมดด้านล่างนะ ตอนนั้นที่ผมดูๆนะ แต่ว่า โอ้โห พี่เอ้ย ราคา ป้ายแดงนี่คือมีแปดแสนบวกๆอะนะ ไม่ไหวฮะ <laughs> ไม่ไหวพี่เอ้ย จริงแล้วรุ่นเนี้ยตัวท็อปอะเป็นล้านไอ้ข้างหน้าคือออโต้นะแต่ด้านหลังนี่คือต้องกดค้างนะครับ นี่ออโต้เฉพาะคู่หน้า พี่ดู แสงมันน้อยนิดนึงนะ เบาะแบ่งพับได้หกสิบสี่สิบครับ แล้วก็ปรับระดับได้หนึ่ง step นี่ ปูด้วยพรมสะอาดสะอ้านแอร์เย็น แอร์ทั่วถึง ถ้ามันไม่ชัดก็ขออภัยนะวันนี้แสงน้อยมากๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว นี่ สวยไหม สองหนึ่งห้าห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ พี่ดู ล้ออย่างสวยล้อเดิมๆนะครับ เนี่ยพร้อมชุดแต่งของเขาอะนะครับ ตัว อาร์ เอส อะนะฮะเนี่ย สวยลงตัวนะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะ เป็นรถ SUV อเนกประสงค์นะครับ ยอดฮิตยอดนิยมนะ Honda เอช อาร์ วี นะครับ นี่ทรงสวยหรือถ้าจะไปรุ่นพี่อย่าง Honda อ่า ซี อาร์ วี ก็มีนะ รุ่นท็อปสุดเหมือนกันปี สองพันสิบสาม นะครับ มีรีวิวแล้วนะ เดี๋ยวรอชมลิงก์ท้ายคลิปได้เลย มีรถคันเก่าก็สามารถนำมา turn ได้นะครับ เซ็นเซอร์หลังอีก สอง จุด พร้อมกล้องมองภาพถอยหลังนะ ไฟส่องสว่าง ป้ายทะเบียนติดนะครับ ป้ายสวยด้วยนะ ด้านท้ายสวยไหม โอ้โห มีถาดยางเข้ารูปนะ ไฟส่องสว่างติดนะครับ แบ่งพับได้ หกสิบสี่สิบ นะ เนี่ย โอเคไหม นี่ อุปกรณ์ลากจูงนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ แม่แดงมีหมดนะ นี่ยางอะไหล่มีให้ครบ โอเคไหม ถ่ายไม่ถนัดพี่เอ้ย สวยมากนะครับ สวยจัดจัดอะโคมไฟท้ายเนี่ย ถ้าดูดีๆนะครับ เขาจะรมดำนะครับ คือสวยมากนะครับ นี่ รมดำสปอร์ตขึ้นอีกนะครับ ล้อสวยทุกล้อนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยต่างๆมากมายนะ ผมจำไม่หมดมันเยอะนะครับ รถใหม่เนาะ เนี่ยสวยมากนะครับ สีดำเงา นะ เนี่ยชุดแต่งอะไรเงี้ยลงตัวหมดนะครับ รถสีขาวมุกนะครับ มันตัดกันนะครับ อ่าแล้วมีระบบ walk away อะไรไม่รู้ เมื่อเราเดินออกจากรถทางห่างพร้อมกุญแจเนี่ยรถจะล็อกเองอัตโนมัติ ฝากระโปรงนะครับ มีแผ่นกันความร้อนนะครับนี่ สติกเกอร์สีสติกเกอร์มกนะครับ แล้วก็หัวน็อต คันนี้ประวัติ perfect มากๆนะครับ นี่ รถประวัติดีครับไม่เคยชน ข้างในไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่มาดูของจริงแล้วกันนะครับ คันนี้น็อตไม่ขยับนะ อ่ามือเดียวสวยๆนะครับ เห็นไหมเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับมาดูของจริงแล้วกันเนาะนัดเข้ามาดูได้ครับ วันนี้สะดวกวันนี้ก็มาได้เลยนะครับพรุ่งนี้ก็มาพรุ่งนี้นะครับ นี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไอ วี Tech ก็ประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับ นี่สภาพสมบูรณ์มากๆสวยมากๆสะอาดมากๆน่าขับมากๆแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเห็นแบบนี้ประหยัดน้ำมันนะ มี Econ Mode ด้วยแล้วก็เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ไปจนถึง อี แปดสิบห้า ได้หมด มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เหมือนจะมี บี เอ ด้วยนะครับ อ่า บี เอ น่าจะเสริมแรงเบรกนะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ถ้าจำผิดก็ขออภัย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้อมูลไว้ให้นะครับ ใต้ล่างคอมเมนต์นะ เผื่อใครอยากดูเปรียบเทียบแต่ละรุ่น นะ คันนี้รุ่นท็อปสุด อาร์ เอส นะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะ ตัว อาร์ เอส นะ อ่า ตัว อี แอล อย่างเงี้ยพอจะมีนะครับ แต่นานอะ Honda เอช อาร์ วี เนี่ยนะ กว่าจะเข้ามาสักคันนะ ใครพลาด ใครพลาด เอช อาร์ วี ก็ไปเอา ซี อาร์ วี นะครับ <laughs> ซี อาร์ วี สองพันสิบสาม นะ ขับสี่ด้วยนะ สี่แสนกว่าบาทพี่ สี่แสนหน่อยๆ นี่ คันนี้ขายถูกสุดนะครับ ขายถูกสุด อ่า มี City มี Honda Jazz สามารถนำมา turn ได้นะ มี Vios Yaris อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากขับ Honda เอช อาร์ วี อะไรเงี้ยครับ นี่ สองพันสิบแปด ก็โอเคมากๆนะครับ เนี่ย สวยมาก ไฟหน้านี่เขาสวยนะครับ แล้วก็ เป็นตัว รุ่นท็อปสุดนะครับ ฟังก์ชัน option ล้นๆเลยพี่เอ้ย แผงประตูก็ หนังอะไรก็โอเคหมดนะครับ นุ่มๆเนี่ย เป็น soft touch นะครับ กระจกออโต้คู่หน้า central lock นะครับ แล้วก็ปรับพับไฟฟ้าที่เปิดโครเมียม Econ Mode นะ แล้วก็ วี เอส เอ ควบคุมการทรงตัว ปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ แปดทิศนะครับ นี่ สวยไหม เบาะยางสวยนะครับ ที่ดูพวงมาลัย สปอร์ตสวยนะดำเงาเนี่ยสวยจัดนะ เป็นบลูทูธนะ รับสายโทรศัพท์อะไรได้ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ แอร์แบ็กครบนะครับ เป็น มีระบบ cruise control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ไฟหน้าออโต้นะครับ มี paddle shift นะครับ นี่ สปอร์ตสีดำเงาบวกลบได้นะครับ เกียร์ ซี วี ที แบบใหม่อะไรก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้นะครับ ศัพท์มันยาวมากนะ แบบนุ่มนะครับ ปัดน้ำฝนออโต้พี่ดูความเป๊ะ สวยดีนะ อ่า เนี่ย รอบเครื่องยนต์นิ่งๆ ตำแหน่งเกียร์ เวลาเราเล่น Paddle Shift มันก็จะขึ้นตรงนั้นเป็นตัวเลขนะครับ เลขไมล์แสนแปดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล นะครับ รถมือเดียวประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับ มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ โทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้ Phone Link ได้นะครับ เชื่อมต่อภาพขึ้นจอได้นะ จากมือถือนะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ มาฟังวิทยุก่อน โอ้โห เสียงไม่ต้องพูดถึง นะ Honda เอช อาร์ วี อ่ะ ดี นะ นี่ เพิ่มเสียงเป็นพวงมาลัย multifunction เบสเต็ม นี่ โอ้โห เสียงไม่ต้องพูดถึงนี่นุ่มดี กลิ่นหอมเบาๆนะ ไม่รู้หอมอะไรแบบ Honda H เอช อาร์ วี เขาจะมีกลิ่นแบบเนี้ย หอมๆนะ หอมแบบเฉพาะตัวเขาอะนะ ผมก็อธิบายไม่ถูกแต่ผมอะรีวิวทีไรก็กลิ่นประมาณเนี้ย หอมหอม หอมเบาๆแบบผู้ดีอะ <laughs> รีวิวไปเรื่อยนะ <laughs> โอเคเนาะ
รูปแบบแผน
สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ นี่พี่เอ้ยรถใหม่รถใหม่เอาง่ายๆนะ
ซึ่งผู้ที่ทำเนี่ย
นี่เขาแล้วว่าเหมือน นี่เสียงเป็นไง สุดยอดไหม มันปิดยังไงล่ะทีเนี้ย เบาก่อน มันปิดยังไงไม่รู้นะ ขออนุญาต ปิดอย่างนี้ไหมเออโอเค กล้องเลนวอชทำงานอัตโนมัติ หรือว่าจะกดเปิดอย่างนี้ก็ได้นี่ กดตัวนี้ลงไปนะครับ กดลงไปนี่ มันก็จะดูนะมุมอับ เช่น มอไซค์มาด้านข้าง หรือเราจะเลี้ยวซ้าย หรือว่าตอนรถติดนะครับ มีอะไรอยู่ด้านข้างไหมเราจะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยนะครับ กดปิดได้ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ มันขึ้นปั๊บ กล้องมองภาพถอยหลังเกือบลืม นี่ เราต้องกดตัวนี้ด้วยนะ ถ้าไม่กดเนี่ยมันล็อกเนี่ยเห็นไหม มีปรับโห ภาพกล้องโอเคขึ้นเยอะเลยนะ นี่ปรับได้นะครับ นี่มองพื้นก็ได้ นี่ ทำงานได้ดีมากๆนะครับ โอเค นี่ เออจอเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้เนาะ แอร์ไม่ต้องพูดถึงครับ แอร์เย็นนะครับตะกี้ยังต้องเบานะครับ เป็นแอร์ออโต้นะ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าหน้าหลังนะ รับอากาศ เอ ซี เปิดอยู่แล้วนะครับ เอ ซี off เอ ซี on เพิ่มพัดลมเอง เนี่ย ชัดนะครับ ออโต้ก็ได้นะครับ นี่ ออโต้จะลดเลยมันเย็นแล้วนะครับ มันบอกเบาให้ แล้วก็เกียร์นะครับ โอ้โห เกียร์ ซี วี ที นะครับ นุ่มๆนะฮะ นี่ดูดีมากพี่เอ้ย เอ่อ นี่ กุญแจรีโมทนะครับ Keyless นะ Smart Key Smart Key System นะครับ เออ แต่ละบางคำก็คือเป็น Smart Keyless Entry อะไรเงี้ย ศัพท์ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่คันนี้ Smart Key System นะครับ อืม ถ้าเดินไปพร้อมกับกุญแจเนี่ยนะครับ เช่น เราไปเข้าห้องน้ำนะ จอดปั๊ม ลืมล็อกมันจะล็อกเองนะ อ่า อย่างที่ผมบอกไปมีระบบอะไรนะ Walk away Auto Lock อ่า ถูกต้องนะครับ Walk away Auto Lock <laughs> นะครับ ตามนั้นนะครับ วันนี้รีวิวมั่วไงขออภัยนะ เออ ลำโพงอีกหกจุดนะครับ นี่ล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่ เจ๋งไหม เบรกมือไฟฟ้า เมื่อเราดึงขึ้นเนี่ยเราก็กดแค่นี้ นี่ มันก็จะขึ้นโน่น เราปลดลง เรากดลงก็เหมือนดึงปล่อยเบรกมือลงอ่ะ ปลดล็อกเบรกมือเนี่ยกดลง อ่า แต่ลืมไปต้องเหยียบเบรกด้วยนะ กันแบบรถไหลอะไรเงี้ยมั้ง นี่ โอเค แล้วก็มีเบรกโฮนะครับ อย่าเบรกค้างนานๆนะครับ มันจะช่วยเบรกเมื่อเราปล่อยเบรกนะ เช่น จอดติดไฟแดงนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นดี เราจะได้ไม่เมื่อยนะครับ อันนี้ดีมากๆ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ มีปรับระดับได้ยกขึ้นนะครับ อันนี้เป็นลึกลงไปนะ อันนี้แก้วสมมติแก้วสั้นเราก็เปิดตัวนี้นี่ เลื่อนได้ อย่างดีพี่เอ้ย นี่ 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 กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัตินี่ วันทัชนะครับ ปุ่มเดียวพี่ดูนะ ใช่ไหม Open Open อ่ะ อ๋อมีม่านด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร อ๋อเปิดม่านตัวนี้ผมนึกว่าม่านด้านหลังโอ้โทษที อ๋อมันสองตัวนะครับ ตัวนี้ม่านก่อน เปิดเฉพาะม่านก็ได้ ถ้าฝนตกนะ ไปเขาค้อแต่ถ้าจะเปิดซันรูฟก็เปิดได้ นี่วันทัชปล่อย เป็นไง เอ้ยโอ้โห พี่เอ้ย ปึ๊บ นี่ โอเค ดูรีวิวมาไม่มีอะไรหรอก <laughs> ผมว่า option มันเยอะนะครับ ต้องดูรีวิวหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยว แต่ที่แน่ผมลืมแหละนะ มันมีหลายหลายอย่างมากนะครับ คันนี้เป็น Honda เอช อาร์ วี นะครับ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส เป็นตัวรุ่นท็อปสุดสีขาวมุก สองพันสิบแปด มือเดียว ประวัติดีไม่เคยชน น็อตไม่ขยับ ประวัติ Sevice ศูนย์ตลอด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย ตัวค้างงวดอยู่ที่ เก้าพันสอง สองร้อยหกสิบสี่ บาท เก้าพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม รบกวนโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด กริดนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ซื้อเงินสดลดอีกได้ไหมพี่ลดได้เท่าไหร่ ผมมีรถคันเก่า turn turn ได้ไหม turn ได้เท่าไหร่ โทรมาได้เลยครับ ซื้อเงินสดที่นี่รับรถพร้อมเล่มได้เลย แล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ